สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1339 รู้แล้วน้ำตาซึม เผยเหตุผลทำไมกระดุม2เม็ดบนฉลองพระองค์ชุดสูทรัชกาลที่ 9 จึงต่างกัน เชื่อว่าหลายคนคงคาใจถึงสาเหตุเกี่ยวกับฉลองพระองค์ชุดสูทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทำไมกระดุม2เม็ดบนฉลองพระองค์ชุดสูทจึงไม่เหมือนกัน ตามคำบอกเล่าของช่างเสื้อสุนทรชนะศรีโยธิน เจ้าของร้านสูทวินสันเทเลอร์ ผู้ที่ซ่อมแซมฉลองพระองค์ ชุดสูทให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่กระดุม2เม็ดบนฉลองพระองค์ชุดสูทมีความแตกต่างกันนั้นก็เพราะว่า พระองค์ทรงใส่ฉลองพระองค์ชุดสูทตัวนี้เป็นเวลานานนับ10 ปี เมื่อขาดก็ทรงกลับมาแก้กระดุม2เม็ดจึงเปลี่ยนไปตลอด โดยฉลองพระองค์ชุดสูทที่นายช่างสุนทรได้รับมาซ่อมแซมนั้น มีสภาพเก่ามาก หากเป็นช่างซ่อมอื่นก็คงจะไม่ได้ซ่อมกันแล้ว แต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทรงมีความมัธยัสถ์ซึ่งช่างเสื้อสุนทรได้ตั้งใจซ่อมแซมอย่างเต็มที่ เพื่อรับใช้เบื้องพระยุคลบาท แต่ฉลองพระองค์ที่ได้รับมาซ่อมแซมนั้น ถ้าเป็นคนอื่นผ้าเก่าขนาดนี้ เขาไม่ซ่อมกันแล้ว เอาไปบริจาคหรือให้คนอื่นได้แล้ว แต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทรงมีความมัธยัสถ์แต่ละองค์ที่เอามาเก่ามาก เช่นเสื้อสูทสีฟ้าชัยพัฒนา ผ้าเก่าสีซีดมาก ตรงตาชัยพัฒนาก็มัวหมอง ตรงดิ้นทองก็เกือบจะหลุดทั้งหมด ผมเอามาแกะหมดแล้วให้โรงงานปักใหม่ ให้เป็นแบบเดิม เพราะเข้าใจว่าพระองค์ท่านอยากได้ฉลองพระองค์ที่เป็นแบบเดิมแต่เปลี่ยนตราให้ดูใหม่ ถ้าสมมุติวันนี้มีเจ้าหน้าที่นำของมาส่งซ่อม พรุ่งนี้เย็นๆผมก็ทำเสร็จส่งคืนเข้าไป เจ้าหน้าที่ที่มารับฉลองพระองค์ชอบถามว่าทำไมทำไว ผมตอบเลยว่าเพราะตั้งใจถวายงานครับ ผมอยู่ในแผ่นดินไทย ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ ผมก็อยากรับใช้เบื้องพระยุคลบาทสักเรื่อง ผมเป็นแค่ช่างตัดเสื้อ ได้รับใช้ขนาดนี้ผมก็ปลื้มปิติที่สุดแล้ว คำบอกเล่าของช่างเสื้อสุนทรชนะศรีโยธิน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้